สวัสดีครับ นายพุทธพัฒน์ รหัส 025 จะมา present งานกลุ่ม Open Source License ครับ GPL เป็นประเภทของ Open Source License ที่ใช้ในการเปิดเผยและอนุญาตให้ผู้อื่นสามารถใช้ แก้ไข แจกจ่าย หรือกระทำการอื่น ๆ กับซอฟต์แวร์ที่เผยแพร่ภายใต้ GPL ได้ โดยมีข้อกำหนดที่ค่อนข้างเคร่งครัดเกี่ยวกับการคงความเสรีของซอฟต์แวร์ที่ได้รับอนุญาต ลักษณะเด่นของ GPL เสรีในการใช้งาน ผู้ใช้สามารถใช้ซอฟต์แวร์ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการศึกษา วิจัย หรือเพื่อการพาณิชย์ เสรีในการแจกจ่าย ผู้ใช้สามารถแจกจ่ายซอฟต์แวร์ได้โดยไม่มีข้อจำกัด เสรีในการแก้ไขและปรับปรุง ผู้ใช้สามารถแก้ไขซอฟต์แวร์หรือพัฒนาเพิ่มเติมได้ตามต้องการ มีเงื่อนไข Copyleft ข้อกำหนดที่สำคัญของ GPL คือเมื่อคุณแจกจ่ายซอฟต์แวร์ที่กำหนดที่แก้ไขหรือดัดแปลง คุณต้องแจกจ่ายภายใต้ GPL เช่นกัน ซึ่งหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการแจกจ่ายซอฟต์แวร์ที่ถูกดัดแปลง มันจะต้องคงเป็น Open Software ภายใต้สัญญาอนุญาตเดียวกัน ประเภทของ GPL GPL v2 เป็นเวอร์ชันที่ได้รับความนิยมสูงสุดในอดีต โดยเป็นสัญญาอนุญาตที่ไม่มีกำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับการรวมกับซอฟต์แวร์ที่ไม่เป็น Open Source GPL v3 มีการปรับปรุงในหลายด้าน เช่น การป้องกันการใช้งาน DRM และปัญหาด้านสิทธิบัตร เพื่อให้การใช้งานและแจกจ่ายซอฟต์แวร์เป็นไปอย่างเสรีมากขึ้น LGPL เป็นใบอนุญาตซอฟต์แวร์เสรีที่เผยแพร่โดยมูลนิธิซอฟต์แวร์เสรี ซึ่งมีความยืดหยุ่นมากกว่า GPL โดยมักถูกใช้สำหรับซอฟต์แวร์ประเภทไลบรารี ใบอนุญาตนี้ช่วยให้ซอฟต์แวร์ที่ใช้ไลบรารีดังกล่าวสามารถเป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่ใช่โอเพนซอร์สได้ภายใต้เงื่อนไขบางประการ
สวัสดีครับ ผมนายนิรันดร์คงชัย รหัส 012 ลักษณะเด่นของ LGPL 1. สิทธิ์ในการใช้งานและปรับปรุงแก้ไข ผู้ใช้สามารถใช้งานปรับปรุงและแจกจ่ายไฟล์ไลบรารีรวมถึงการนำไปใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์ที่ไม่ใช่ Open Source อื่น ๆ ได้ อย่างเช่น การลิงก์ไลบรารีที่มี LGPL สามารถใช้ซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ได้หากเป็นการลิงก์แบบ dynamic อีกหากมีการลิงก์แบบ static อีกอาจจะให้ทำให้มีข้อกำหนดเพิ่มขึ้น เช่น การจัดเตรียมไฟล์ Object เพื่อให้ผู้ใช้สามารถลิงก์กับไลบรารีกับเครื่องรุ่นใหม่ได้ 3. การแก้ไขไลบรารีหากมีการแก้ไขหรือปรับปรุงไฟล์ไลบรารีที่ใช้ใน LGPL ผู้แก้ไขต้องเผยแพร่ source code ของส่วนที่แก้ไขภายใต้ให้ LGPL ด้วย 4. การแจกจ่ายซอฟต์แวร์ที่มีส่วนร่วม ของ LGPL Library ซอฟต์แวร์ที่ลิงก์กับไฟล์ Library นั้นสามารถแจกจ่ายได้โดยไม่ต้องเปิดเผยซอร์สโค้ดหรือซอฟต์แวร์ของตัวเอง 5. ความเข้ากัน Library ที่อยู่ภายใต้ LGPL สามารถเปลี่ยนแปลง ใบอนุญาตของ GPL ได้หากใช้ในซอฟต์แวร์ที่อยู่ภายใต้หลักของ GPL สรุป LGPL เป็นใบอนุญาตที่ ให้สมดุลระหว่างสนับสนุนผู้ใช้ซอฟต์แวร์อย่างเสรีและการใช้ซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ โดยมีข้อกำหนดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแก้ไขไฟล์ไลบรารีที่ถูกปิดกั้นจากการใช้งานในอนาคต LGPL เวอร์ชัน2.1 LGPL เวอร์ชัน2.1 เป็นเวอร์ชันที่ถูกเผยแพร่ในปี ค.ศ. 1999 โดยมูลนิธิซอฟต์แวร์เสรี เช่น Free Software Foundation โดยมีจุดประสงค์หลักในการให้ผู้พัฒนาไลบรารีสามารถเผยแพร่ซอฟต์แวร์ของตนเองได้อย่างเปิดเผย ในขณะเดียวกันก็สามารถเปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาอื่นๆ ใช้ไฟล์ไลบรารีของซอฟต์แวร์ที่ถูกปิดกั้นได้ภายในเงื่อนไขที่กำหนด ลักษณะเด่นของ LGPL เวอร์ชัน2.1 1. การอนุญาตให้ลิงก์กับซอฟต์แวร์ เวอร์ชันปิด ไลบรารีที่ได้รับอนุญาตภายใต้ LGPL เวอร์ชัน2.1 นั้นสามารถถูกลิงก์เข้ากับซอฟต์แวร์ ปิดได้โดยไม่ต้องเปิดเผยซอร์สโค้ด เช่น ไฟล์ไลบรารียังคงได้รับการแจกจ่ายภายใต้ LGPL ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนหรืออัปเดตไฟล์ไลบรารีได้ เช่น การลิงก์แบบไดนามิก 2. สิทธิที่ผู้ใช้ ผู้ใช้มีสิทธิ์ที่จะรับซอร์สโค้ดหรือไฟล์ไลบรารีที่และทำการเปลี่ยนแปลง รวมถึงแจกจ่ายเวอร์ชันที่ถูกแก้ไขได้ภายใต้ LGPL เวอร์ชัน2.1 3. การลิงก์แบบไดนามิกและ static การลิงก์แบบไดนามิกไม่มีข้อกำหนดเพิ่มเติม ส่วนการ ลิงก์แบบ static ผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์ต้องจัดเตรียมไฟล์ Object ของซอฟต์แวร์ เพื่อให้ผู้ใช้ลิงก์เข้ากับไฟล์ไลบรารีที่ถูกปรับปรุงได้
สวัสดีค่ะ นางสาวรริญญา ภูมิภาค ลักษณะเด่นของ LGPL เวอร์ชัน2.1 4. การแก้ไขและแจกจ่ายไลบรารี หากมีการปรับปรุงหรือแก้ไขไลบรารี ผู้ที่แจกจ่ายเวอร์ชันแก้ไข ต้องแจกจ่ายซอร์สโค้ดของไลบรารีที่แก้ไข ระบุความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน รักษาใบอนุญาต LGPL เวอร์ชัน2.1 ไว้ 5. การใช้ในซอฟต์แวร์ Open Source และปิดซอร์ส LGPL เวอร์ชัน2.1 เป็นใบอนุญาตที่อนุญาตให้ใช้ได้ทั้งในซอฟต์แวร์ Open Source และปิดซอร์ส ทำให้เหมาะสำหรับไลบรารีที่ต้องการใช้งานในวงกว้าง 6. การรักษาเสรีภาพของไลบรารี ไลบรารียังคงต้องรักษาความเป็น Open Source ผู้พัฒนาที่ใช้ไลบรารีนี้ในโครงการของตนไม่สามารถปิดซอร์สไลบรารีหรือแก้ไขใบอนุญาตได้ LGPL เวอร์ชัน3 เป็นเวอร์ชันล่าสุดของใบอนุญาต LGPL ที่เผยแพร่โดยมูลนิธิซอฟต์แวร์เสรี โดยปรับปรุงมาจากเวอร์ชัน 2.1 เพื่อให้ทันสมัยและตอบโจทย์ความต้องการในยุคปัจจุบันมากขึ้น นี่คือคุณสมบัติและความเปลี่ยนแปลงหลักของ LGPL เวอร์ชัน3 ลักษณะเด่นของ LGPL เวอร์ชัน3 1. สิทธิ์ในการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ปิดซอร์ส ซอฟต์แวร์ที่ลิงก์กับไลบรารีที่ใช้ LGPL เวอร์ชัน3 ทั้งแบบไดนามิกและสแตติก สามารถเป็นซอฟต์แวร์ปิดซอร์สได้โดยไม่ต้องเปิดเผยซอร์สโค้ดของตัวซอฟต์แวร์ แต่ต้องรักษาสิทธิ์ของผู้ใช้ในการอัปเดตไลบรารี 2. การแก้ไขและแจกจ่ายไลบรารี หากคุณปรับปรุงหรือแก้ไขไลบรารี คุณต้องแจกจ่ายซอร์สโค้ดที่แก้ไขนั้นภายใต้ LGPL เวอร์ชัน3 ต้องระบุการเปลี่ยนแปลงที่ทำไว้อย่างชัดเจน 3. การปกป้องสิทธิของผู้ใช้ เพิ่มข้อกำหนดเพื่อปกป้องสิทธิผู้ใช้ในการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงไลบรารี เช่น กรณีที่ซอฟต์แวร์ทำงานบนอุปกรณ์ที่มีระบบล็อกดาวน์ ผู้ใช้ยังคงต้องสามารถแก้ไขไลบรารีและใช้งานซอฟต์แวร์รุ่นที่แก้ไขบนอุปกรณ์ได้
สวัสดีค่ะ นางสาวพิยดากรเกษม รหัส 65003498040 ค่ะ ลักษณะเด่นของ LGPL เวอร์ชัน3 ความเข้าใจกันได้กับ GPL เวอร์ชัน3 ไลบรารีที่ใช้ LGPL เวอร์ชัน3 สามารถเปลี่ยนใบอนุญาตเป็น GPL เวอร์ชัน3 ได้ หากต้องการนำไปใช้ในโครงการที่ใช้ใบอนุญาต GPL เวอร์ชัน3 ข้อกำหนดเกี่ยวกับสิทธิบัตร เพิ่มการป้องกันในกรณีที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตร โดยผู้ที่แจกจ่ายซอฟต์แวร์ต้องไม่บังคับสิทธิบัตรใดๆกับผู้ใช้ซอฟต์แวร์ LGPL 6. การลิงก์แบบไดนามิกและสแตติก ซอฟต์แวร์ที่ลิงก์กับไลบรารีต้องอนุญาตให้ผู้ใช้เปลี่ยนแปลงไลบรารี เช่น การลิงก์กับไลบรารีรุ่นที่แตกต่าง หากมีการลิงก์แบบสแตติก อาจต้องให้ไฟล์อ็อบเจกต์เพื่อให้ผู้ใช้สามารถลิงก์กับไลบรารีรุ่นใหม่ได้เอง AGPL เป็นใบอนุญาตซอฟต์แวร์เสรีที่พัฒนาโดยมูลนิธิซอฟต์แวร์เสรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล GPL ใบอนุญาตนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานซอฟต์แวร์ในยุคที่การให้บริการผ่านเครือข่าย เช่น เว็บแอปพลิเคชัน กลายเป็นเรื่องปกติ โดยเพิ่มข้อกำหนดเพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ใช้งานซอฟต์แวร์ที่ทำงานผ่านเครือข่าย มีสิทธิ์เข้าถึงซอร์สโค้ดของซอฟต์แวร์นั้น ลักษณะเด่นของ AGPL 1. การแชร์ซอร์สโค้ดในกรณีการให้บริการผ่านเครือข่าย หากซอฟต์แวร์ที่ใช้ AGPL ถูกปรับเปลี่ยนและใช้งานในลักษณะที่เปิดให้ผู้ใช้งานทั่วไปเข้าถึงได้ผ่านเครือข่าย เช่น บริการออนไลน์หรือเว็บแอปพลิเคชัน ผู้พัฒนามีหน้าที่ต้องเปิดเผยซอร์สโค้ดของเวอร์ชันที่ใช้งานนั้นแก่ผู้ใช้ด้วย 2. ความคล้ายคลึงกับ GPL AGPL มีข้อกำหนดพื้นฐานเหมือนกับ GPL ผู้ใช้สามารถใช้ แก้ไข แจกจ่าย และปรับปรุงซอฟต์แวร์ได้ หากซอฟต์แวร์ถูกแจกจ่ายหรือเปิดให้ใช้งานผ่านเครือข่าย จะต้องเปิดเผยซอร์สโค้ดด้วย 3. ข้อกำหนดเพิ่มเติมในมาตรการ 13 ของ AGPL ระบุว่า หากซอฟต์แวร์ทำงานผ่านเครือข่ายและมีการปรับปรุงแก้ไข ผู้ที่ให้บริการซอฟต์แวร์ผ่านเครือข่ายต้องเปิดเผยซอร์สโค้ดเวอร์ชันที่ปรับปรุงให้แก่ผู้ที่เข้าถึงซอฟต์แวร์
สวัสดีค่ะ นางสาวอึนบี โก รหัส 67003498012 ลักษณะเด่นของ AGPL 4 การป้องกันการปิดกั้นซอฟต์แวร์ AGPL ป้องกันไม่ให้บริษัทหรือบุคคลนำซอฟต์แวร์ Open Source ไปใช้ในระบบที่ผู้ใช้ทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงซอร์สโค้ดได้ แม้ว่าจะไม่ได้แจกจ่ายซอฟต์แวร์นั้นในรูปแบบไฟล์ 5. การใช้ซอฟต์แวร์ AGPL ในซอฟต์แวร์อื่น หากซอฟต์แวร์ที่มี AGPL ถูกนำไปใช้หรือผนวกเข้ากับซอฟต์แวร์อื่น ซอฟต์แวร์นั้นต้องปฏิบัติตามข้อกำหนด AGPL และต้องเปิดเผยซอร์สโค้ดเช่นกัน ความแตกต่างระหว่าง AGPL และ GPL การให้บริการผ่านเครือข่าย AGPL เพิ่มข้อกำหนดที่เฉพาะเจาะจงสำหรับกรณีที่ซอฟต์แวร์ถูกใช้งานผ่านเครือข่าย เช่น เซิร์ฟเวอร์เว็บ ซึ่งไม่ครอบคลุมใน GPL ใน GPL หากคุณไม่แจกจ่ายซอฟต์แวร์ แต่ให้บริการผ่านเครือข่ายเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องเปิดเผยซอร์สโค้ด ใน AGPL คุณต้องเปิดเผยซอร์สโค้ด แม้ว่าจะไม่ได้แจกจ่ายซอฟต์แวร์ในรูปแบบไฟล์ แต่เปิดให้ใช้งานผ่านทางเครือข่าย สรุป AGPL เป็นใบอนุญาตที่เสริมความเข้มงวดของ GPL โดยเพิ่มข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการผ่านเครือข่าย เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ใช้สามารถเข้าถึงซอร์สโค้ดของซอฟต์แวร์ได้ แม้ว่าจะไม่ได้ปรับการแจกจ่ายในรูปแบบไฟล์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ AGPL เหมาะสำหรับโครงการที่ต้องการรักษาความเป็น Open Source ในยุคที่การให้บริการซอฟต์แวร์ออนไลน์มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น
ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้